สวัสดีครับอันนี้เพื่อนสมาชิกสอบถามว่าพอดีเราต้องการใช้ฟอนต์นี้นะครับ แต่เราไม่ชอบตัว คอมมากับ full stop นะครับ ก็คือต้องการให้เขาเป็นเหมือนกับเป็นวงกลมนะครับ แต่ฟอนต์ตัวนี้เราอยากใช้ฟอนต์ตัวนี้นะครับ เราก็สามารถใช้ฟอนต์หลายฟอนต์ลงบนแถบฟอนต์ตัวเดียวกันได้นะครับ กดเครื่องหมาย พิมพ์นะครับขึ้น Text Tool นะครับ จากนั้นเรามา marquee กด 2 ตัวที่เราต้องการเปลี่ยนนะครับ จากนั้นผมเปลี่ยนเป็น ฟอนต์ที่เป็นวงกลมนะครับ เดี๋ยวจะเลือกเป็นอังสา UCP ก็ได้นะครับ ฟอนต์วงกลม แต่ตัวนี้เขาก็จะเล็ก point ของเขาจะเล็กกว่า ตัวของฟอนต์ตัวนี้นะครับ เราก็เพิ่ม point ของเขาให้ใหญ่ขึ้นนะครับ เราก็โอเค จากนั้นจะเห็นว่าตัวคอมมากับจุดนี้ เปลี่ยนเป็นวงกลมแล้วนะครับ ก็คือใช้2ฟอนต์นะครับ ตรงนี้เป็นฟอนต์สวิตนะครับ ตรงนี้เป็นฟอนต์อังสนาซึ่งอยู่ในแถบ อันเดียวกันนะครับ ก็ทำให้เราสามารถ สร้าง ตัวฟอนต์นะครับที่ ใช้หลายๆฟอนต์ปนๆกันได้นะครับ อย่างเช่นบางคนอยากชอบตัวลักษณะว่า ตัว P นะครับ คือ ชอบเป็นพิมพ์เล็กนะครับ แต่อยากให้ ตัวพิมพ์เล็กเป็นตัวใหญ่นะครับ อย่างเช่นเรากดเข้ามาแผ่นนี้นะครับ แล้วทีนี้เขาต้องการให้ตัวพิมพ์ ถ้าเป็นการพิมพ์ ตัวอักษรตัวนี้นะครับ P มันจะเป็นตัวหลักๆนะครับ แต่ว่าไม่ชอบนะครับ ก็ใช้ลักษณะว่า พิมพ์เป็นตัวพิมพ์เล็กลงไปนะครับ จากนั้นก็มาขยายตัว point พิมพ์เล็กให้เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วเราก็ ทำการ ยก ตัวพิมพ์ขึ้นไปนะครับ จับที่ตรง point นี้นะครับ ก็จะใช้เป็นฟอนต์พิมพ์เล็ก แต่ มาพิมพ์ตัวใหญ่บนขอบตัวหนังสือได้นะครับ คือจริงๆตัวฟอนต์ของ CorelDRAW นี่ก็จะอิสระนะครับ เราจะทำยังไงกับมันก็ได้ หรือเราด้วยการ marquee นะครับ แล้วก็ลงสี สลับไปนะครับ ก็จะได้สีตามที่เราต้องการนะครับ เพราะว่าตัว point นี้เขาเปลี่ยนไปตาม การจับ การ marquee จับ ซึ่งจะใช้ตัวนี้จับก็ได้นะครับ อย่างเช่นเราจะลงตัวสีตัวเป็นสีตัวนึงนะครับ เราก็ใช้กดชิปค้างไว้นะครับ แล้วก็เลือกส่วนที่เลือกจะกลายเป็นสีดำเราก็เปลี่ยนสีเฉพาะตัวนี้อย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็ทำให้เรา ลงได้อิสระนะครับ ลองทำกันดูครับ